มีไหมครับ ไม่มีนะครับเชิญท่านสุรเดช ชี้แจง
กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายสุเดช จิรัฐิติเจริญ ในฐานะตัวแทนของ คณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ร่วมรับฟังรายงานของคณะกรรมาธิการเรื่องแนวทางการพัฒนาสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องหรือ ไอ ซี ลาดกระบัง ซึ่ง จริงๆแล้วโครงการนี้นะครับผมขอกล่าว สรุปย่อสักเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้ว ไอ ซี ลาดกระบังเนี่ยเป็นสถานีที่อยู่ใกล้ตรงข้ามกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นที่รวบรวมสินค้า นะครับ จากกรุงเทพและปริมณฑลไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับซึ่งโครงการนี้มีสัมปทานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับแล้วก็มีรูปสัมปทานหกรายแล้วก็ปัจจุบันนี้หมดสัญญาสัมปทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับกว่า สิบสอง ปีแล้วนะครับยังไม่มีผู้รับสัมปทาน นะครับซึ่งทำให้เกิดปัญหาสองเรื่องนะครับที่ทางดอกเตอร์สุนทรผจญได้พูดถึงนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่อง การบริหารสัญญาสัมปทานนะครับซึ่งยังไม่มีผู้รับสัมปทานที่ชัดเจนนะครับทำให้การบริหารจัดการไม่มีประสิทธิภาพ นะครับเรื่องที่สองเรื่องการจราจร ซึ่งปัญหาทั้งสองอย่างดังกล่าวนั้นมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับนำมาสู่ความไม่สามารถที่บริหารจัดการและพัฒนาสถานีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภาครัฐสูญเสียรายได้และเสียโอกาสในการเศรษฐกิจและการสร้างศักยภาพในการแข่งขันด้านโลจิสติกส์อย่างมากนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทางคณะกรรมาธิการเองก็ติดตามนะครับล่าสุดนะครับขนาดว่าเมื่อผ่านมา สิบสอง ปีแล้วปัจจุบันก็ยังมียังไม่มีข้อสรุป นะครับข้อสรุปเนื่องจากว่าความเห็น ระหว่างหน่วยงานไม่ตรงกันซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการนะครับได้นำเสนอข้อเห็นต่างๆไปยังกระทรวงคมนาคม แต่ทั้งสองหน่วยงานนั้นเห็นไม่ตรงกันทำให้เรื่องการวิเคราะห์และการศึกษาโครงการสรรหาเอกชนเพื่อร่วมลงทุนในการประกอบ สถานีผู้ประกอบการสถานี ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับยังไม่มีเริ่มดำเนินการอย่างไรทำให้สัญญาสัมปทานดังกล่าวไม่นำเสนอยังคณะครม.นะครับจึงไม่มีสัมปทานจนถึงปัจจุบันนี้ท่านประธานครับ เอ่อเราเสียโอกาสมากนะครับ ตามที่ทางคณะกรรมาธิการได้ศึกษานะครับก็อยากจะนำเรียนรายงานฉบับดังกล่าวนะครับไปยังท่านประธานวุฒิสภาเพื่อเสนอยังคณะรัฐมนตรีว่าให้ผู้ช่วยโปรดรีบดำเนินการนะครับเพราะว่าเวลาผ่านไปสิบสองปีไม่มีข้อสรุป นะครับแล้วก็ทำให้เสียโอกาสเป็นอย่างมากนะครับเราเองจะเป็นฮับเราจะทำโครงการแลนด์บริดจ์และโครงการท่าเรือใหญ่โตแต่เมืองไทยนะครับมี ไอ ซี ดี ลาดกระบังแห่งที่ลาดกระบังเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวนะครับและยังไม่มีปัญหาไม่สามารถแก้สะสางปัญหาได้เราจะหวังอย่างไรที่จะแก้ปัญหาหรือดำเนินการ เรื่องอื่นได้อย่างไรนะครับก็ขอขอฝากว่ารีบดำเนินการจัดการถ้าธุรกิจอะไรก็ตามถ้าไม่มีเจ้าภาพเนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการได้ในส่วนของเรื่องสัญญาสัมปทานนะครับว่าจะดำเนินการไงเพราะว่า ถ้ามีผู้สัมปทานถ้ามีเจ้าภาพแล้วนะครับก็ก็สามารถที่ลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือจัดการให้เป็นระเบียบได้นะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องการจราจรสืบเนื่องมาจากว่าบริเวณดังกล่าวนั้นติดกับมอเตอร์เวย์นะครับตรงข้ามสนามบินรถติดขัดมากนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าว พื้นที่ไอซีซีบางเป็นที่ประกอบสินค้า ครับที่ประกอบสินค้านะครับแล้วก็ประกอบสินค้าแล้วก็ปัญหาคือ แต่ว่าทางเข้าเป็นพื้นที่ของกรมขนส่งทางบกนะครับแต่ผู้ดำเนินการนะครับเป็นของกรมทางหลวงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางกรรมการเองก็ได้สอบถามแล้วก็มีความ ยังไม่มีข้อสรุปต่างๆก็ยังฝากว่า ทำยังไงตามนะครับขอให้สรุปนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเองประเด็นหลักๆของสองเรื่องนี้นะครับก็ถือว่ารายงานฉบับนี้ก็ฝากขอขอบคุณนะครับท่านประธานและก็เพื่อนสมาชิกท่านนะครับหวังว่ารายงานฉบับนี้จะส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อได้รับทราบและก็หาแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าวที่ทางคณะกรรมการได้ศึกษาโอกาสต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านสุรเดช จิรัฐิติเจริญครับ.